ใหม่แหมเนาะ
อย่าฝากกินข้าวเด้อพี่น้อง
มาเด้อ เอฟ ซี เตรียมผ้าขาวทากันเลยตอนเนี้ย
หนึ่งเขามาไฟของเขามาว่าติ
ครับเตรียมเตรียมเตรียมเฮ็ดสูตรจั่งซี้ล่ะพี่น้องคั่วให้เพิ่นสุกก่อนจั่งใส่น้ำซุปน้ำหยังคนเลยอืม
ออมหนูขนาดเทใส่อันนี้แล้วยัง
แจกมือโคก
เป็นไงน้อว่าติ
ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม
ผลงานของเขาได้นี่ได้สองตัวหนูก็มีขนหน่อยแน่เด้อครับเพราะมันมันขนหน่อยนะเขาจะลกบออกเลยนี่ล่ะมันก็สิติดแน่น้อยธรรมดามันนี่ล่ะแต่ว่าตัวนี้ไอ้ลังคั่วให้แล้วนี่
มา
เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยกัดจะว่าใส่
คั่วให้แล้ว
กระดูกกระเดี่ยวมูลเบิดเลยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืมบ่ถือว่าใหญ่คักเด้อหนูนี่แต่ว่าก็
กำลังงาม
ก็กำลังดีแล้วไป
บ่แม่นรุ่นนี้บ่ที่พ่อเฮ็ดอบโพน
เออ
แต่ว่าพอสิฮอดหน้าเกี่ยวข้าวเพิ่นก็สิเป็นรุ่นบิ๊กเลยรุ่นนี้พี่น้อง
โอ้ใหญ่แล้ว
เพราะว่าตอนนี้เพิ่นกำลังงามแล้วนะ
เริ่มมันสิมีลูกแล้วดินี่
บ่
แม่นเอาหัวก็บ่ได้ถิ่มเด้อพี่น้องตัดดังไว้กันอืมปกติแล้วเป็นหนูเป็นหยังสินี่ถ้าเฮาคั่วเป็นนี่บ่ให้ขี้มันแตกมันหยังนี่มันสิคั่วแซ่บกว่าเฮาไปล้างน้ำเด้ล้างน้ำมันออกกินข้าวแล้วตัว
แต่ว่าพวกสัตว์ซุมนี้พี่น้องเราถอนขนมาแล้ว
ลนไฟเลยล่ะ
เราไปลนไฟเลยพี่น้อง
แม่น
เราอย่าไปล้างน้ำถ้าล้างน้ำปั๊บคือจั่งพ่อป้อมว่ากลิ่นมันสิคาวสิกุยสิเหม็นสาบไปเลยพี่น้องเขาเจ้าสิบ่ค่อยให้ถูกน้ำให้ถูกได้ตอนที่เราหลกขนใหม่ใหม่ไปล้างทำความสะอาดแล้วมาเผาเอา
แม่นดีตัว นั่นล่ะนั่นล่ะ
แต่ว่าตอนถ้าเราคั่วจั่งซี้อย่าไปให้มันถูกน้ำพี่น้อง
สังเกตเบิ่งเขาเจ้าอั่นคั่วเป็ดโลดเขาเจ้าสิบ่ทันถึกน้ำดอกเขาเจ้าล้นออกมาแล้วเขาเจ้าตกกินไตเบิดนั่นล่ะ
มันสิ
วาย
เอาล่ะ
อีหลี
<laughs>
ขาดโกโลเลยกัดเอวสิ
นั่นล่ะ มันคั่วขี้ให้แล้ว
คั่วให้ดีขนาดเลยวะ
กระดูกหมดเบิดเลยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
นี่คือผมบ่ได้ล้างน้ำเด้อพี่น้องเห็นบ่นี่มันก็สิไปส่วนฉี่แล้วเอาก็สิซับตอนน้อยหลายก็บ่แซ่บเด้อโอ้ยหนอดทีมงานลงสีเด้มื้อใดหยุดมาหาเด้อสิพาไปห่างเองเลย
ได้บ่ได้ยังว่ากันทีหลังอะติ
ผู้ใดได้
ผู้ใดได้
สิบ่ได้เสียน้ำยา
นั่น
ถ้าบ่ได้บ่ได้คือผู้นั้นสิเสียน้ำยา
สรุปแล้วสรุปแล้วผมผมบ่กล้าใส่ดอก สิให้แต่พวกเพิ่นใส่ให้เพิ่นนั่นเสียกันเอง
อืม เออ
เออ
ใส่ผักยังยังว่าไปตัว
นี่ครับ เป็นสูตรของพ่อปอมนี่เพิ่นสิ หอมกระเทียม เอ้ยหอมนี่ หอมแดงแล้วก็พริกสดพริกแห้งที่มาตำใส่กันตำพอแตกๆพี่น้อง แต่ว่ากระเทียมพ่อปอมเพิ่นสิบ่ใส่
บ่ใส่เด้อ
เพราะว่ามันเป็นสูตรสูตรแบบ คือการเฮ็ดกับข้าวของพ่อปอมเพิ่นสิเฮ็ดเป็นสูตรของโบราณน่ะพี่น้อง
ค่ะ
แต่ว่า เพิ่นก็สิเฮ็ดจั่งซี้นี่ นี่ อันนี้เราสิตำเพิ่นให้ตำแค่แตกๆแค่นี้ล่ะ
พอส่ำนี้พอได้คุยกินนำ
อืม ครับผมผักก็สิมี
จ้ะ
ตะไคร้นี่ก็ตัวหนึ่งแต่ให้ทุบว่าซั่นตะไคร้สิทุบเอาพี่น้องเดี๋ยวผมสิทุบตะไคร้ต่างหาก แล้วก็บักแข้ง กะเพราหรืออีตู่ก็ได้พี่น้อง แล้วก็ใบยี่เลิศแล้วก็มะระขี้นก แล้วก็เครื่องเทศก็ทั่วไปเกลือน้ำปลาผงชูรสน้ำปลาร้า ข้าวคั่วใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ น้ำปลาแค่นี้แหละพี่น้องแต่ว่าผักนี่ผู้ใดอยากกินผักแบบใดก็เอามาใส่ได้เด้อพี่น้อง
จ้ะ
บ่ได้จำกัด
มะระขี้นกเรางามงามพี่น้องฝนตกเนาะ
ครับผม
เอามันนี่สับแล้วเด้อครับเจ้า
สับแล้วพี่น้อง
มากินน้ำกันเด้อมันนี่ นี่คือสัตว์ป่านี่เวลาเราเฮ็ดน้ำกินขึ้น มันสิเป็นเนื้อหลาย ผิดปกติเด้มันคือแนวอื่นเด้ เขาสิเขาสิส่งใส่เคียงไปกัน เขาจังสิเอาไปขัว เขาเอิ้นว่าขัวออม
ผักนี่ใส่ทีหลังนี่เนาะครับ
ผักใส่นี่สิใส่ที่หลังเด้ นี่ ขอน้องเลือดอีกจักหน่อยนะ
ซุมนี้ผัดคั่วคั่วไปผักหลายหลายจั่งซี้
เอา สิเบิดเด้
ตักได้สองช้อน <laughs>
เพิ่นสิเข้าเนี่ยกว่าหนังเพิ่นแล้วบัดนี้เอา
อืมเป็นตาแซ่บคักเนาะ
วันนี้เอาลงไปเด้อครับบัดนี้
มันก็บ่ทันได้มันคักเนาะพอ
เอาอั่น
เสียดายมันเถาะพู้นน่ะตอนบักงามเลยพู้นน่ะอีกตอนหนึ่งนั่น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 อยู่กลางอยู่กลางนั่น
เสียดายเสียดายเนาะ บ่เห็นเดะตาบ่เห็นหุงบ่เห็นหุง
นั่น
<laughs> อู้พ่อใหญ่สี่ตาบัดนั้นบ่เห็นเลย
แดงเนาะ จังซี่ล่ะคันเฮาอั่นคันเฮาคั่วหนูเฮาบ่ล้างมันมันมันสิบ่จืดเด้ เวลาเฮ็ดกินนี่มันสิแซ่บผิดกันเลยเด้เอาครับ แซ่บกับ ไอ้สุริยะเฮาคือเก่าล่ะ
หนึ่งสอง
อืม
สาม
พอก่อน เดี๋ยวเฮาก็ใส่จักหน่อยเด้ แต่ว่านี่เฮาเฮายังเชิงไว้ อันนี้คือ น้ำปลาครับพี่น้อง อันนี้คือน้ำปลาเฮาก็ต้องใส่คือออม
หมอนเนาะนี่ ปลาร้าเรา
กิม เอ้ยส่วนหลักเอ้ยมาหากันเด้อเพื่อนเอ้ยแกว่าอยากหนูครับครับนะ นี่เอาสิคนนึงสิครับเขาไม่เอาหนังกันไปเถอะ ป๊อดมาตอนหลายแต่หั่น
สองตัวเนาะพ่อใหญ่
นี่สิล่ะพวกสัตว์ป่าสัตว์หยังนี่มันเฉพาะคนนิยมกินนั่นล่ะ
ใหม่แหมเนาะ
อย่าฝากกินข้าวเด้อพี่น้อง
มาเด้อ เอฟ ซี เตรียมผ้าขาวทากันเลยตอนเนี้ย
<chuckles> นึ่งข้าวมาไฟของข้าวมาว่าติ <chuckles>
ครับเตรียมเตรียมเตรียมพอดีแล้วแล้วกินข้าวพร้อมกันเลยเฮา
อืมพี่น้องขัวได้ที่แล้ว
ครับพี่น้องเพิ่นสุกแล้วเพิ่นหม้อดากไหม้แล้ว
พ่อใหญ่ไหม้คือเจ้าว่าแล้วเดะมาเบิ่งได้บ่
ใส่น้ำตัวบัด
ใส่น้ำเลยบ่บัดนี้
เออ
น้ำเอาเลยตัว
อืมหม้อแหมหม้อเหลืองเบิดแล้ว
ใส่น้ำแล้วก็พอน้ำฟดจั่งสิใส่ผักแม่นบ่พ่อ
แม่น
ใส่จักสองแก้ว
จ้ะ
แก้วละโต
หน่อยหลาย
แก้วละโต
สองโต
ก็บ่ดีหลายหลายก็จางล้างไปอีก
<chuckles> แม่นเพราะว่าใส่ผักลงไปก็สิพอดีเนาะ
นี่ครับถ้าพวกสัตว์ป่าก็ต้องเฮ็ดสูตรจั่งซี้ล่ะพี่น้องคั่วให้เพิ่นสุกก่อนจั่งใส่น้ำซุปน้ำหยัง
โอ้หม้อเดือดเต็มที่แล้วพี่น้อง
อืมพี่น้องอันนี้มันเต็มที่สุกแล้วล่ะ
โอ้
ตอนนี้เราสิใส่ผักก่อนอย่าว่าหลายเด้อพี่น้องผักส่ำนี้ลงไปแอะเงะน้อยๆหนึ่งคนเลยครับเห็นบ่พี่น้อง
บ่เหลือเลย <laughs>
<laughs> ถูกอันถูกเนี่ยเห็นบ่
นี่ล่ะไปปอมว่าอย่าใส่หลายหลายผักว่าซั้นเวลาลงไปแล้วบ่เห็นหยังเลยอืมเอาซิมๆๆเราบัดหอมแล้ว
ครับพี่น้องอืม
อืมแซ่บสุดยอดแล้วพี่น้อง
ครับผมครับออมหนูนี่
เออ
นี่
พี่น้องออมหนู ขนาดเทใส่อันนี้แล้วยังเดือดอยู่ <laughs> เป็นตาแซ่บคักเหลืองอุ้ยๆอยู่พี่น้องมาเด้อพี่น้องซุผู้ซุคนจ้ะร้อนเด้อ
มาเด้อครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม
เป็นไดพ่อใหญ่
แซ่บแล้ว
แซ่บแล้วพี่น้อง
ออมหนูพ่อปอมไปให้ ได้สองตัว ตัวกำลังงามเนาะ
มาครับพี่น้องเราจะนำกันเด้อเฮามื้อนี้ก็ได้เปลี่ยนอาหารการกินกันมื้อนี้ ใส่หนูหวานสิบ่ได้ผมก็บ่ แน่ใจดอกว่าเมื่อคืนนี้ก็ได้
มันมีคนใส่บ่ หรือมีคนใส่เขาอยู่
ใส่คือกัน อืมแต่ก็นึงโคกก็หนูนาน น้ำไหลน้ำท่วม
พ่อใหญ่ปอมเห็นฝนตกใจบ่ดีอยู่
อืม
เป็นไดน้อว่าติ
อืมก็ทกมาเป็นอาชีพเนาะ
แจ่วบักขาม
ฝนทางนี้มันตกซุมื้อเลยช่วงนี้แต่ตกบ่บ่นำพี่น้อง ตกบ่แรง แรงก็บ่โดน
ออมหนูคือได้สดละเรา
มันหลาย บ่ต้องยอม
แซ่บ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  พ่อใหญ่ พาข้าวเจ้าคือเลี้ยง โอ้ย ตัวแรกในรอบปี แซ่บแซ่บ
แจ่วบ่ได้แสดงเลยบ่แจ่วมื้อเช้า หลัง
ไปบ่ทันนี่เนาะพ่อใหญ่
เดี๋ยวไปทางไหนบุ
เพิ่นมาไปขวดอยู่หม้องเก่าเพิ่น เพิ่นไปหม้องเก่าเพิ่น
อืม บ่ถือบ่วงบ่พ้อหม้องมันขวด
ง่ายหนีแล้ว เออที่ขึ้นมาทางเทิงไปละมันบ่เป็นหนูตัวเดียวเนาะหนูมันหลายอยู่ กัดเขามุนมุนหมดแล้วล่ะ
ก็เสียดายแต่เสียดายเขาเพิ่น หม้องนี้เลยอยู่ เทิงน้ำท่วมเทิงหนูกัดเนาะพ่อใหญ่
แล้วล่ะ ว่า
หลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะหนูเนาะ
บ่อยู่
กินข้าวพี่
คือเที่ยวดู๋แท้น้อซุมื้อนี้น้อ
น้อยคนเกี่ยวเขานี่ว่า ใส่ก็ใส่แบบบ่กู้ก็มีเด้บาด
อือฮึ
ใส่แบบเป็นเดือนเป็นปีพุ่นน่ะ
จองที่เลย
อืม
บัดเทื่อนี้ซุมไปหาไล่หนูจั่งเอา
เขาสิเอาดอกตั้งเนาะ
อืม เออบ่กู้หลาย
จองไว้ผู้อื่น จองไว้ผู้อื่นใส่นำ
ใส่แต่ผู้เดียวติเหรอโอ้กู้ให้แล้วตัว
อิ
อืม เงินตา
ปีนี้บ่หลายปานหยังบ่พ่อ สภาพมันเนี่ย
มีคือเอา บ้านเฮานี่สิมีอยู่ตลอด ปีใดก็มีคือเก่า ทีนี้ก็สิมีอยู่คือเก่าล่ะแต่ว่าจักสิน้อยสิหลายปานใด
อืม
ที่แน่ก็มันก็สิหลายแน่อยู่ดอก
คนบ่ได้หาแม่นบ่ เพราะว่าน้ำท่วมเนาะ
น้ำท่วมมันก็แล่นขึ้นเทิงนี่ หนูเนี่ยมันเจียงในมือหนึ่งมือหนึ่งนั้นคืนหนึ่งมันหากินบักไก่อยู่นี่
อืม
มันเสียไปแล้วมันก็บ่กลับมันไปเลย หากินหนาแต่พุทธพื้ไปเลย ส่วนมากหนูเถิกมันสิบ่กลับ
อืม
กลับก็กลับคือหนูแม่เพื่อว่ามัน ก็สิเฮ็ดทำเลไว้ว่ามันอาจสิออกลูกออกหยังนี่ล่ะ
แต่หนูผู้นี่ไปมั่วเลย
อืม ไปบ่ค่อยเต้าหรอกเพิ่นนี่ มันตัวคนเดียวเนาะ อยู่มันก็บ่อยู่นำหนูแม่เด้ล่ะจนมาก
ส่วนมาก
มันสิอยู่แต่มันล่ะ
อืม
บักอากให้อยู่จั่งซั้นล่ะ ไปบ่ระวังจนฟ้อนกินนี่แล้วเดี๋ยวนี้หนูนี่
อืม ย้านบ่
อ้าว จนฟ้อนกินหนูติพ่อใหญ่
อืม มันก็กินนะเว้ย
มักอากก็อากเถอะ
อืม
ถ้าเจอจอนฟ้อนนี่ต้องหลบเขา
ลบ แต่ส่วนมากมันสิบ่กินตัว มันสิกินแต่ตับกับไส้
อ้าว มันคือกับแก
มันฟ้อนเนี่ยเนี่ย
มันคืองูกินตับกับแก
ขันงูนี่มันกินตัว มันฟ้อน
อืมอะไรคำเขาจำ น้ำแซ่บแซ่บ
ส่วนฟ้อนที่กินแต่ตับกับเครื่องใน
อืม
กินเครื่องในอย่างเดียวแล้วก็หนีเลย
แม่นกินโตโคโลไว้หั่นล่ะ ข้าบ่วงกับข้าบ่วงหั่นล่ะตัวใดข้าบ่วงหั่น ส่วนมากคนไปใส่แล้วคนบ่พยายามนะ ใส่แซ่ไว้เห็นไหม
อืม
วันนี้หนูมันไปถือ มันฟ้อนไม่พอเดี๋ยวมันก็กิน
กินจั่งซั้นมันก็โอเคอยู่ คนยังได้กินนำอยู่
อืม
อย่างน้อยก็ได้โตมากิน
ไปพอแมวเป่าในวันนี้ แมวเป่ากินเหลือแต่หัวขอหลอ
แมวบ่กินหัวหรอกมันกินตัว
ไปหาเลยเห็นตั้งแต่หัวขอหลอแกเลยอายุวันนะ พยายามบวงยามมื้อเช้า
แต่มื้อแลงนั่นเทื่อได้ไปใส่กันได้ก็สิ เฮ็ดแบบใหม่ล่ะครับเพราะว่ามื้อนี้เราได้กินอิ่มแล้วอ้อมนี่ ครับผมมื้อนี้เราก็ กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วผมก็สิไปธุระของผมซะเกินเด้อครับมื้อนี้เดี๋ยวพุ่นละตอนแลงพุ่นละจังสิได้มา ไปหาถ่ายคลิปทำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซะเกิน เพราะว่า มีธุระก็ต้องไปเกินล่ะครับ กลับขึ้นมาก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคือเก่า จักสิไปถ่ายแนวใดแนวใดก็จังค่อยติดตามอีกทีหนึงเด้อครับก็สำหรับมื้อนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ